สวัสดีครับ ชื่อเนปจูนครับภูริชนคุ้มสิริครับ น้ำหนัก 63 กิโลกรัมครับ ส่วนสูง 177 เซนติเมตรครับ กวาง
มึงมีอะไรอ่ะ
วันนี้ ไปดูหนังกันปะ
ดูหนังเหรอ ทำไมต้องไปดูหนังอ่ะ
ก็ จะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันบ้างไง เห็นช่วงนี้ทำงานบ่อยไม่ใช่เหรอ เห็นเครียดๆอ่ะ ก็เลยอยากให้แบบ
นี่มึงเพิ่งจะมาสนใจกูวันนี้เหรอ
เดี๋ยว เป็นไร ใจเย็น
ก็อยู่ๆชวนไปดูหนังอ่ะ งงปะล่ะ
มันก็คุยกันมาตั้งนานแล้วว่า คือ กูว่า กู ชอบมึงอะ
มึงอย่ามาพูดเล่นเลย
เนี่ยมึงยิ้มมึงยิ้มเอาเร็วๆ กูว่ากูชอบมึง ก็เลยจะชวนไปดูหนังด้วยกัน
ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
มึง ก็ต้องนานแล้วตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วอะ มึงอย่าเงียบอย่างนี้ดิมึงอย่าอย่างนี้
แต่มึงเพิ่งมาบอกกูตอนปี
เร็ว
4เนี่ยนะ
กูใจไม่ดี คือ เอาตรงๆป้ามึงก็ผู้ชายไงกูก็ผู้ชาย กูก็ทำตัวไม่ถูกเปล่าวะ นี่กูโคตรใจเลยนะเว้ยที่มาบอกมึงอะ มึง
แล้วคนก่อนหน้านี้ของมึงอ่ะ
รู้ ก็แค่ก่อนๆเปล่าวะ แล้วมึงรู้สึกอะไรชอบอะไรกับกูมั่งไหมล่ะ
กูก็
อ่ะอ่ะ อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มเอาไง
ฉันเขินจริง
โอเค
จริง